กสศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา มูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคต ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีปทุม ดำเนินการโครงการ ที เอส คิว พี ทู ภายใต้แนวทางของ โอ อี ซี ดี ได้สนับสนุนโรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ โดยการนำของนายสันติศักดิ์ ผุดเอียด ผู้อำนวยการโรงเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน ซี ไอ พี โดยมีวิสัยทัศน์ ครูมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา สู่ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่คุณธรรม น้อมนำวิถีไทย โรงเรียนมีความปลอดภัย ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเพรียงการบริหารแบบมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครอง แนวทางการดำเนินงานสู่ School Goal หนึ่ง พัฒนาการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ทั้งระบบโรงเรียน Whole School Approach by Active Learning สอง พัฒนาสมรรถนะทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน สาม สร้างความปลอดภัยด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการพัฒนานักเรียนเต็มตามศักยภาพ สี่ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี
โอ อี ซี ดี มี หก ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ประเมินทักษะความคิดของผู้เรียน โดยใช้ อี พ็อก และ Spidergram อี พ็อก คือการนำความคิดของผู้เรียนมาวาดเป็นภาพตามความคิด เพื่อสร้างสรรค์จินตนาการความคิดให้แก่ผู้เรียน Spidergram คือการประเมินตนเองก่อนลงมือทำงานค่ะ ขั้นตอนที่ สอง กระตุ้นความตระหนักและแรงบันดาลใจ จากการสำรวจบริเวณโรงเรียนและนำสิ่งที่สนใจมาเขียนลงในกระดาษรู้ จากนั้นนำคำมาจัดกลุ่มคำกัน ซึ่งกลุ่มของดิฉันจัดกลุ่มคำได้สี่กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ หนึ่ง สถานที่และสิ่งของ หนึ่ง โรงอาหาร สอง สหกรณ์ สาม ฝาขวดน้ำ สี่ ไม้กวาด ห้า กระจก กลุ่มที่ สอง สิ่งมีชีวิต จากนั้นนำคำเหล่านี้มา force connection กัน จึงได้ในหัวข้อเครื่องรดน้ำผักบุ้งไมโครกรีนอัตโนมัติค่ะ ข้อเท็จจริงหรือ Fact หนึ่ง ใช้แรงงานคนในการรดน้ำผักบุ้งไมโครกรีน สอง ใช้เวลานานในการรดน้ำผักบุ้งไมโครกรีน สาม บางครั้งอาจจะรดน้ำมากหรือน้อยจนเกินไปทำให้ผักบุ้งเหี่ยวหรือตายได้ค่ะ ประเด็นการเรียนรู้หรือ Learning Issue หนึ่ง เว็บไซต์ดังภาพเลยค่ะ สอง สิ่งที่ต้องค้นคว้า วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี การออกแบบเครื่องรดน้ำผักบุ้งไมโครกรีนอัตโนมัติ กลไกการทำงานของเครื่องรดน้ำผักบุ้งไมโครกรีนอัตโนมัติ การศึกษาการเขียนโค้ด วิชาคณิตศาสตร์ คำนวณพื้นที่การปลูกต่อการรดน้ำ วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ศึกษาวิธีการปลูกและการดูแลผักบุ้งไมโครกรีน ผลผลิตหรือไอเดีย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ คือ เครื่องรดน้ำผักบุ้งไมโครกรีนอัตโนมัติ สอง สิ่งเลวร้ายที่หายไป ทำให้เวลาที่ใช้ในการรดน้ำผักบุ้งลดลง ทำให้รดน้ำได้อย่างสม่ำเสมอไม่แห้งหรือไม่แฉะจนเกินไปค่ะ สาม กระบวนการ อุปกรณ์ แผนการดำเนินงานหรือ Action Plan หนึ่ง ประชุมกลุ่ม สอง วางแผนการดำเนินงาน สาม ศึกษาหาข้อมูล สี่ ออกแบบการทำงาน ห้า ลงมือทำงาน หก ทดสอบและปรับปรุง เจ็ด นำไปใช้ค่ะ ขั้นตอนที่ สาม วางแผนพัฒนาตนเองร่วมกัน คือการประชุมกลุ่มแลกเปลี่ยนความคิดและวางแผนการทำงานร่วมกันค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ
นวัตกรรมจากแรงบันดาลใจของนักเรียน
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอโครงงานเรื่องจักรยานบีบอัดค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง
ที่หนึ่ง เริ่มจากการเขียนแบบ สอง ถอดส่วนประกอบรถจักรยาน สาม นำจานโซ่ของคันที่หนึ่งต่อกับล้อหน้ารถของคันที่สอง สี่ ตั้งจานโซ่คันที่หนึ่งและสองให้ตรงกัน ห้า ทดสอบการหมุนของโซ่ไม่ให้โซ่หลุด หก ต่อข้อเหวี่ยงเข้ากับลูกสูบในกระบอกเหล็ก เจ็ด วัดระยะการบีบอัด แปด ทดสอบการบีบอัด เก้า ประกอบกล่องเหล็กที่ใส่ขวดและกระป๋อง สิบ ทดสอบการเคลื่อนที่ของขวดและกระป๋อง สิบเอ็ด ขัดและทาสี และ สิบสอง ประกอบล้อ
รถถูพื้นอัตโนมัติ
ขั้นตอนแรก ยึดมอเตอร์ไว้ที่แผ่นอะคริลิก ขั้นตอนที่สอง ติดล้อไว้ที่มอเตอร์ ขั้นตอนที่สาม ติดล้อหลังเพื่อให้ความสมดุล ขั้นตอนที่สี่ ติดมอเตอร์ไว้ข้างหน้า ขั้นตอนที่ห้า ติดบอร์ด ไอ เค บี วัน และต่อสายไฟ ขั้นตอนที่หก ทดสอบการใช้งาน ขั้นตอนที่เจ็ด ติดรางฐานที่แผ่นอะคริลิกชั้นที่สอง ตอนที่แปด ติดตัว แอล ไว้ที่แผ่นอะคริลิกเพื่อยึดบอร์ดคิดไบต์ ขั้นตอนที่เก้า ติดเซ็นเซอร์ข้างหน้ารถชั้นที่สอง และเชื่อมกับบอร์ดคิดไบต์ ขั้นตอนที่สิบ ทำกระป๋องใส่น้ำและเจาะรูใส่เชือกและติดข้างหน้าตัวรถ ขั้นตอนที่สิบเอ็ด ยึดชั้นสองไว้กับตัวรถ ถึงพื้น และเปิดสวิตช์เริ่มใช้งาน
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันมานำเสนอนวัตกรรมเรื่องเครื่องพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์อัตโนมัติค่ะ ผู้รู้ขั้นตอนที่สี่เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง หนึ่ง เขียนแบบ สอง วัดและตัดเหล็ก สาม เชื่อมประกอบอุโมงค์และติดล้อ สี่ วัดและตัดพลาสติก ห้า นำมาประกอบและยึดด้วยกิ๊บ หก ประกอบท่อและหัวฉีดเข้ากับมอเตอร์ เจ็ด นำชุดสมองกลมาต่อเชื่อมกับมอเตอร์ แปด ต่อท่อกับถังแอลกอฮอล์ เก้า ทดสอบสมองกล สิบ ทดสอบวัดระยะและอัลตราโซนิก สิบเอ็ด เปิดสวิตช์สเปรย์
เครื่องรดน้ำผักบุ้งไมโครกรีนอัตโนมัติ การทำโรงเรือน ที่หนึ่ง เขียนแบบร่างโรงเรือน ขั้นตอนที่สอง การเตรียมพื้นที่ในการทำโรงเรือน ขั้นตอนที่สาม ก่ออิฐกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร ยาว สามร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร จากนั้นถมดินความสูง สองส่วนสี่ ของอิฐที่ก่อไว้ ขั้นตอนที่ห้า วัดและตัดเหล็ก เหล็กยาว สามร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตัดออกเส้นละ สี่สิบสาม เซนติเมตร ได้ แปด เส้น ใช้ทั้งหมด สามสิบหก เส้น การปลูกผักไมโครกรีน ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมดินสำหรับปลูก โดยใช้ขุยมะพร้าว สองส่วน ดิน หนึ่งส่วน ปุ๋ยคอก หนึ่งส่วนสอง ค่ะ จากนั้นนำดิน ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอกมาผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่สาม นำกระดาษหนังสือพิมพ์มารองดินในถาดไดโซะ แล้วนำดินใส่หนึ่งข้อนิ้วมือค่ะ จากนั้นรดน้ำให้แฉะพอสมควร ขั้นตอนที่สาม นำเมล็ดที่แช่ไว้ในน้ำอุ่นประมาณหนึ่งคืน และอบด้วยเสื้ออีกหนึ่งคืน นำมาใส่ในถาดไดโซะ จากนั้นนำดินกลบบางๆ ขั้นตอนที่สี่ นำถุงน้ำมาทับปิดไว้ประมาณสองคืนค่ะ เมื่อนำถุงน้ำมาปิดทับไว้ประมาณสองคืนแล้ว นำถาดเพาะปลูกมาวางภายในโรงเรือนเพื่อเตรียมรดน้ำค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ปักเซ็นเซอร์วัดความชื้นลงในดิน เครื่องรดน้ำจะทำงานก็ต่อเมื่อเซ็นเซอร์วัดความชื้นแล้วได้ความชื้นมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ จากนั้นบอร์ดสมองกลจะสั่งให้ปั๊มน้ำทำงาน แค่นี้เครื่องรดน้ำผักบุ้งไมโครกรีนอัตโนมัติของเราก็ใช้งานได้แล้วค่ะ งานได้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า ผู้เรียนร่วมประเมินตนเอง สำหรับขั้นตอนที่ ห้า นี้นะคะ จะเป็นการที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ประเมินตนเองหลังทำงาน โดยใช้สไปเดอร์แกรมค่ะ ขั้นตอนที่ หก เน้นย้ำซ้ำทวนชวนคิดต่อยอด วิธีการเก็บเกี่ยว ใช้กรรไกรหรือมีดตัดห่างจากโคนประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสลัดโรลต้นอ่อนผักบุ้งกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ซึ่งมีดังนี้ค่ะ ผักบุ้งไมโครกรีน ผักกาดหอม ปูอัด ไส้กรอก แครอท แตงกวา แผ่นแป้งเวียดนาม มายองเนส และน้ำสำหรับชุบแป้งค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำแผ่นแป้งจุ่มน้ำ ฉีกผักกาดหอมเป็นชิ้นเล็กๆ วางทั้งสองด้าน ตามด้วยแครอท แตงกวาหั่นยาว ไส้กรอก และต้นอ่อนผักบุ้งค่ะ สอง วิธีการม้วน นำแผ่นแป้งคลุมไส้กดลงเบาๆ คลี่ปูอัดให้บางๆ นำมาวางบนแผ่นแป้ง จากนั้นม้วนไปจนสุดเพื่อให้ไส้แน่น จัดให้เห็นช่อผักสวยๆ แล้วหั่นครึ่ง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณไปถึงกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ มูลนิธิ ทักษะแห่งอนาคต นะครับที่ ให้โอกาส โรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ ขอบคุณไปถึงผู้ปกครองนะครับ ที่ให้โอกาส โรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ได้ นำเสนอได้นักเรียน ได้คิดค้นนวัตกรรม นวัตกร คิดค้นนวัตกรรมเพื่อเป็นนวัตกร นะครับ เพื่อชุมชนเพื่อโลกในอนาคตนะครับและก็เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึง คนที่เป็นโค้ช ให้กับคุณครูทุกท่านด้วย นะครับ ทางมหาวิทยาลัยศรีปทุม นะครับ เราหวังว่า สิ่งที่นักเรียนทำวันนี้ จะไปก่อเกิดประโยชน์ มากกว่านี้อีก นะครับและก็ไปต่อยอดทางความคิดของนักเรียนได้ มากนะครับครูจะไม่บอกว่าไม่มากก็น้อยแต่